รีวิว Mechanic นะครับ status อีกรอบหนึ่ง status ตอนนี้พ่อค้านะครับ Mechanic ก็จะประมาณนี้นะครับ Haste 20 วิพอดีเป๊ะเลย ประมาณ 25 วินะฮะ Haste ลดได้ 25 วิ ค่าเจาะตอนนี้ 89.3 บวกกับ Final P Pen ตรงนี้ 173 ก็ประมาณ 260 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อาวุธเงาเลเวล5นะตัวนี้ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาคือหน้านี้ที่เพื่อนๆไม่มีกัน หน้านี้ก็จะมีเพิ่มนะฮะสัมประสิทธิ์ damage ของ Knuckle Boost แล้วก็เพิ่มป้อมวางป้อมนะฮะ แล้วก็เพิ่ม Neutral Barrier Barrier นะฮะ แล้วก็Axe Boomerang มันมีปลาขวานนะ อันนี้ขวาน 2 มือ พันธสัญญาเป็น Knuckle Boost แล้วก็ Axe Boomerang นะตามนี้นะครับ แล้วก็ Neutral Barrier เพิ่มสัดส่วนการแปลง damage นะครับ Neutral Barrier มันจะมี skill ที่มันเป็นเกราะด้วยนะครับสำหรับพ่อค้า Mechanic นะฮะ แล้วก็ Vulcan Arm Vulcan Arm คือเป็นหุ่นละอ่ะไปดูค้อนทุบค้อนทุบสายตี สายตีนะ Knuckle Boost เหมือนเดิมเป๊ะแล้วก็มี Magma Eruption Magma Eruption จะเป็นแผ่นดินไหวสาย crit นะฮะ แล้วก็ Neutral Barrier ก็อันนี้ก็เหมือนกัน ต่างกันประมาณ skill เดียวนะ อันเนี้ยขวานโล่สายดั้งเดิม โอเค เอาหุ่นก่อนนะฮะหุ่น ขี่เป็นยังไง skill แรกหุ่นเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ Mediogear License นะแล้วก็จะขี่หุ่นสู้ได้นะครับ แล้วก็จะอยู่ได้นานถึง 120 วิ เมื่อขี่หุ่นเนี่ยนะครับ ไอ้พวก skill ที่มันเป็นเกี่ยวกับรถเข็นเนี่ย มันจะปล่อยอีกแบบหนึ่ง นี่คือขี่หุ่น แล้วก็ class terminate เนี่ยเห็นไหมเฮ้ย นี่เห็นปะที่มันบอกจริงด้วยก็คือว่า skill ที่ใช้เกี่ยวกับรถเข็นน่ะ คือมันจะเหมือนเดิมเว้ย แต่เอฟเฟกต์อ่ะ มันจะเปลี่ยนไป เมื่อกี้อย่างเช่น class beast ปกติ class beast ถ้าเราไม่ได้ขี่หุ่นเนี่ย หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ถูกปะมันจะเป็นอย่างนี้แต่เมื่อกี้มันจะเป็นรูปหุ่น แล้วแบบบินอ่ะหุ่นบินอ่ะเหมือนซูเปอร์แมนนะฮะ ประมาณนั้นผมอ่านแปลถูกจริงแหละนะ โทเล่มันจะเปลี่ยน effect skill ใหม่ แล้วค่า class terminate เป็นยังไง อย่างนี้ class terminate จะเป็นอย่างนี้นะฮะ class terminate ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเหมือนปล่อยยานด้านหลังออกไปนะ สังเกตดูนะอีกทีหนึ่งนี่คือ class termination เฮ้ย600,000ทีหนึ่ง600,000เนี่ย มันจะมีโอกาส 20%ที่ damage เราจะคูณ 2 ปกติตี 300,000มีบางทีนึงจะออกเป็น 600,000 skill ที่ 2 นะครับ barrier มีเกาะมีเกาะไปดูหน่อย Neutral Barrier เป็น skill ติดตัว เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว barrier โอ้โห กว่าจะมาเห็นป่ะเมื่อกี้ ก็คือว่าถ้าเลือดเราเหลือ 30% นะครับ เลือดเหลือ 30% ของ Max HP Barrier มันจะออกมานะครับ โดยที่ Barrier เนี่ยจะเป็น Energy นะ มันจะอยู่ได้นานทั้งหมด 10 วินาทีนะครับ โดยที่ damage ที่ Barrier จะมีและจะซับ damage ได้เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่านะครับเราทำ damage เท่าไหร่ แล้วมันก็จะไปเปลี่ยนเป็น barrier นะ ไปแปลงเป็น barrier หลังจากที่เลือดของเราเหลือแค่ 30% ซึ่งค่าสูงสุดที่ พลังงานที่จะเก็บ ได้เนี่ย คือ 20% ของ Max HP ฉะนั้นเนี่ยยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ก็ barrier ของเราเนี่ยก็จะยิ่งเยอะเท่านั้น ต่อไปเป็นสกิล Frontal Slide อันนี้ไม่มีอะไรนะ Frontal Slide ก็คือสกิลพุ่งไปข้างหน้านะครับ เนี่ย มันจะทำ damage รอบตัวที่พุ่งไปเนี่ยรัศมี 3 เมตร มันต้องไปโดนด้วยนะ ระหว่างที่พุ่งไปไม่ทำ damage ไม่เหมือนกับ Ranger นะ Ranger ทำระหว่างทางด้วย แต่นี้ไม่ทำเนี่ยประมาณนี้จะต้องแม่นหน่อยอะสกิลนี้จะต้องแม่นหน่อยนะ ถ้าพุ่งผ่านเนี่ย ไม่โดน ไม่โดน ว้าวเนี่ยว้าว ฉะนั้นเนี่ย Mechanic เป็นอาชีพที่ใช้ skill play ค่อนข้างสูงเหมือนเดิม ต่อไปเป็นสกิล Suicidal Destruction นะครับก็คือทำลายหุ่น มันจะระเบิดหุ่นตัวเองทำให้ดู นี่ ประมาณนี้ไม่มีผลต่อบอส แล้วก็ต่อไปเป็นสกิลชื่อว่า Knuckle Boost มันจะยิงปืน ประมาณนี้ ประมาณนี้ Knuckle Boost อ่ะไปอ่านสกิลหน่อยว่าคืออะไรนะครับ ยิงปืนออกไปนะยิง rocket นะครับ แล้วก็ทำ damage เป็น Physical Attack นะครับ P damage นะมา 450% นะครับ แค่นั้นเลย นะ แล้วก็สกิลนี้ สามารถ Critical ได้ โดยที่ถ้าติด Critical นะ cooldown ของสกิลนี้ จะลดลง 1 วินาที ต่อไปสกิลนี้ครับ Vulcan Cannon นะครับ Vulcan Arm เนี่ย โคตรเหมือนกันดั้มสติงไหมตัวมันเยอะดี มา AI มาให้หมด สติงตายเลยมั้งเนี่ย เป็นไง มันคือ New Gundam เราต้องมีท่าแบบเบ่งพลังด้วยนะ <laughs> Vulcan Arm เนี่ยก็จะ ยิง missile ออกไปนะใน3วินาที 6 ครั้งนะฮะ แล้วก็ ทำ damage ธาตุไฟ อ้าว เนี่ยธาตุไฟมาแล้ว monster ขนาดเล็กกับขนาดกลางเนี่ย damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อีก 20%ทำ damage ธาตุไฟ 150% นะครับอันนี้นะที่เลเวล10 ต่อไปเป็นสกิล Arm Cannon ขี่หุ่นเหมือนเดิม แล้วก็ยิงออกไป อ๋อเฮ้ย ไม่โดนนะ ต้องเล็งนะ ต้องเล็ง ยิงเนี่ยประมาณนี้ Arm Cannon นะครับ skill Arm Cannon เป็นธาตุไฟเหมือนเดิมนะทำ damage ธาตุไฟนะ 300% เนี่ยครับ magazine ก็คือกระสุน จะสามารถ สะสมอยู่ทั้งหมด 5 กระสุน แล้วก็ทุกๆเลขคู่กระสุนที่เป็นเลขคู่อย่างเช่นกระสุนที่ 2 กับกระสุนที่ 4 จะทำ damage เพิ่มขึ้น 20% โอ้โห เนี่ยจะสะสมได้ทั้งหมด 5 นัด นี่โหลดกระสุนเก็บได้หมด 5 นัด แล้วก็นัดที่เป็นเลขคู่ จะแรงขึ้น 20% อ่ะไปดูว่ายังไงแรงขึ้นขนาดไหน ที่กระสุนนัดแรกเนาะ 803,000 กระสุนนัดที่ 2 1 ล้านเห็นไหมแรงขึ้น 20% กระสุนนัดที่ 3 ก็จะต้องกลับไปเป็น 800,000 แล้วก็กระสุนนัดที่เป็นเลขคู่ก็จะต้องแรงขึ้น 20% 1 ล้านนั่นเอง เลขกระสุนอ่ะลงหุ่นหมดอายุ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะสำหรับ skill Arm Cannon ต่อไปเป็น skill ชื่อว่า Savage Frenzy นะครับก็บอกว่าถ้า เปิดหน้านี้ ทุกๆ ครั้งที่ติด cri จะมี buff Savage Frenzy นะครับ แล้วก็จะทำให้เพิ่ม Physical Attack นะ เพิ่ม damage กายภาพ อันเนี้ยถ้าที่เลเวล1 0.6%เพิ่ม Final Attack Speed 6%ที่เลเวล1นะครับ แล้วก็ stack ได้ทั้งหมด 6 ที เป็นระยะเวลาทั้งหมด 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ เมื่อ stack เนี่ยนะครับถึง 6 ครั้งแล้วเนี่ยถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยคือ 6 ครั้งเนี่ยนานเป็นชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้เอฟเฟกต์ Bloodthirsty นะ Bloodthirsty เนี่ยก็จะเพิ่ม นะ Life Steal ตรงเนี้ย6%นาน 6 วินาที ถ้า 6 ทีก็คูณเข้าไป ใช่ไหม6คูณ 1.5 ก็ 9% PTK เพิ่ม 9%เยอะมาก แล้วก็ Final SPD เพิ่มอีก 90%โอเค ต่อไปเป็น skill Magma Eruption skill ติดตัวเช่นเดียวกัน ก็คือเมื่อตีนะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทำให้พื้นแตกจะทำ damage นะครับธาตุไฟนะ 150%ที่เป้าหมายที่เลเวล10 นะ จะมีโอกาส 1.5% นะครับที่พื้นจะแตกแยกแล้วกันใช้คำว่าแยกดีกว่าสุภาพหน่อยนะโอกาส 1.5% อ่ะตีช้ามากเลยมันต้องเหมาะกับตัวตีเร็วๆนะ โอ้โห ไม่มีพื้นแยกให้เห็นเลย เดี๋ยวนะ โอ้โห เห็นละเห็นละเห็นไหมเมื่อกี้เห็นละผมเห็นละเห็นป่ะครับเพื่อนๆเห็นไหมต่อไปเป็น skill Axe Boomerang คือปาขวานนะครับปาขวานนั่นเองนะ เนี่ยแค่นี้ แค่นี้เลย Axe Boomerang ปาแล้วติด slow นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไง ปาเป็นแนวต่อไปเป็น Tower Swing นะเพิ่มสัมประสิทธิ์ damage ของท่า Axe Boomerang นะครับอีก 60% มันจะทำให้เป้าหมายติด slow ด้วยนะ นาน 2 วินาที ต่อไปเป็น skill วางป้อมนี่ครับ skill หากินเป็น skill หากินสายดั้งเดิม จะตีทุกๆ 0.5 วินาทีนานทั้งหมด 24 ครั้ง อยู่ได้นานถึง 18 วินะ ถ้าไม่ได้ตีก็อยู่ได้นานถึง 18 วินะป้อมนี้นะครับ แล้วก็ตีในรัศมี 6 เมตรยิงเป็นเงินนั่นเองนะ ก็จะเสียเงิน 3,000 เซนนี นะครับ ทุกๆ ครั้งที่ วางป้อม แล้วก็วางป้อมได้สูงสุดถึง 3 ครั้งเลยนะปึ๊บ1อัน 1 อัน 2 อัน 2 แล้ว แล้วก็ 3 อันครับ วางป้อมได้สูงสุดทั้งหมด 3 อันเลย เป็นไง วางแต่ป้อมแล้วชีวิตนี้ พอป้อมที่ 4 ปุ๊บ ป้อมแรกก็จะหาย ทำ damage ยังไงบ้างนะครับ ทำ damage กายภาพ 100% ที่เลเวล 10 แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นไร้ท่าด้วยนะ สุดท้ายละ วางป้อมเรียบร้อย skill นี้นะครับ เป็น skill ติดตัว ถ้าเรา ทำ damage เป้าหมายเนี่ย โดยใช้ skill อะไรที่เกี่ยวกับเงินน่ะ เป้าหมายเนี่ยจะ มี Final P Def Effect ลดลง เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ที่เลเวล 10 5% 5% แล้วก็ Movement Speed ลดลงอีก 5% นาน 6 วินาที นะครับ stack ได้ทั้งหมด 6 ที นาน 6 วิ ก็สูงสุดก็คือ 30% นั่นเอง เอฟเฟกต์นี้ นะครับ ไม่มีผลต่อบอสเหมือนเดิม เป็นยังไงบ้าง โคตรโคตรเหนื่อยนะ skill กี่ skill เนี่ย โคตรเยอะเลยนะฮะ มี 1 2 3 ผมนั่งรีวิวกี่ skill 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 skill
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วย Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม